วันนั้นชนะปะ แพ้แข่งแมตช์ อะไรแมตช์
ไม่ได้ไป มันยังไม่
ดีวะเออปล่อยแม่งเดี๋ยวแบก เออไม่เตะ โอ้โหแม่งร้องไห้
เป็นไรพุทธ เอ้า เอ้ย อ๋อโอเคก็ พอดีละสอบเสร็จก็ สวย สวยสวยดูดิ ดูดิเออ โอ้ยเฮ้ย สวยสวยดูดิ ดูดิเออ โอ้ยเฮ้ย สวยสวยดูดิ ดูดิเออ โอ้ยเฮ้ย